อีกแค่สลองกูจะกินแกงหอย
วันนี้วันพระปี้ยะบ่ได้
ไม่ได้กูจะกินวันนี้
วันพรุ่งเน้อ ปี้จะยะหื้อลำลำเลย
ได้นั้นไปเอารถออกไป สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ TST หนีเที่ยวของเราจะพาไปหนีเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะไปที่อุทยาน ณ.สัทธา เห็นเราแต่งตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ วันนี้เนเน่มากับพี่แอนนะคะ พี่แอนนี่คงคอนเซปต์มากๆเลยนะคะในสำหรับวันนี้เราจะไปดูวัฒนธรรมไทยๆของเรา แต่ว่าวันนี้นะคะเราเอารถ Xpander Xpander ตรงนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูออปชันข้างในก่อนเลยนะ เป็นรถเก๋งอเนกประสงค์นั่งได้ 7 ที่นั่งค่ะ แถวหลังนี่แถวหลัง นั่งสบายมากเลยเนี่ยค่ะ มันนอนไปแล้วค่ะ มันนอนไปแล้วแล้วก็โอ้โหสบายมาก ทีนี้ในส่วนของคนขับออปชันที่อยู่ในรถนะคะ ก็มาคุ้มเหมือนกันมาคุ้ม มีในส่วนของล็อกความเร็วบนพวงมาลัยด้วยนะ แล้วก็เชื่อมบลูทูธนะคะ เชื่อมบลูทูธตรงเนี้ยเชื่อมได้เชื่อมได้เลย แอร์ด้านหลัง มันจะให้ความเย็นถึงด้านหลังจริงหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือในรถมิตซูของเราเนี่ย Xpander เนี่ย เพิ่มในส่วนของตัวทำความเย็น และรูปลักษณ์ภายนอกของรถ Xpander ถูกออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ และเราก็ถึงแล้วนะคะ
อุทยาน ณ.สัทธาค่ะ <laughs> อยู่ที่
แกงหอยนี้เราไม่ได้กินแล้วใช่ไหมสรุป
ไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินแล้ว
เออ
แล้วก็ ณ.สัทธาตรงนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีถ้าสนใจจะมาเที่ยวมาชมมาที่นี่ได้นะคะอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
ค่ะแล้วนี่ก็คือกิจกรรมดีๆนะคะของ TST Mitsu ของเรานะคะที่พาเรามาหนีเที่ยวกันไม่ทราบว่า TST ของเราอยู่ที่ไหนคะ
ไปได้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดสำหรับลูกค้านะคะที่มาจะเข้าทางบ้านขาเข้าบ้านโป่งนะคะ อยู่ตรงเลยโลตัสไป 500 เมตรเท่านั้น 500 เมตรนะคะ สังเกตป้ายโลโก้ โลโก้มิตซูนะคะ จะเห็นเด่นชัดมากก็ขับไปได้ 500 เมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างในดีกว่านะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไปเลย
ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน แต่ว่าจะมีบางจุดเนาะที่ว่า เขาไม่ให้ถ่ายใช่ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะ แล้วก็นี่ถ้าใคร ไม่มีชุด หรืออยากเปลี่ยนบรรยากาศนี่มีให้เช่า แต่วันนี้เรามาธีมนี้ ตีมอะไรอะกาสลองกาสลองเจ้า ค่ะสำหรับบรรยากาศรอบๆนะก็ร่มรื่นระดับหนึ่งเลยแต่ว่าตอนนี้ก็มีแดดบ้าง
แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะที่จังหวัดราชบุรีของเรามีที่เที่ยวเยอะมากนะคะเป็นทั้งอุทยานทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเยอะจะบอกว่าเขาจะมีในส่วนของตัวโบชัวให้เราดูอะค่ะว่าของตัวณสัทธาอุทยานไทยเนี่ยเขามีอะไรบ้างแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่า จะมีในส่วนของห้องอะไรบ้างนะคะจะมีแผนที่ให้เราเลยให้เราเดินเลยนะคะก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะพื้นที่ตรงนี้จะมีแผนผังของอุทยานให้เลยค่ะอันนี้เราเข้ามาอีกห้องนึงนะคะก็เขาอนุญาตให้ถ่ายข้างล่างได้แต่ว่าข้างบนห้ามถ่าย
ห้องแรกตรงนี้ จะเป็นบุคคลสำคัญนะคะ
จะบอกว่าหุ่นขี้ผึ้งแบบเหมือนมากเลยนะคะถ้าเทียบกับรูปจริงด้านบน ก็ ขออนุญาตด้วยนะคะ
ระหว่างที่เรานั่งคุยกันไปเรื่อยนั่งพักระหว่างทางนะคะก็ขอเสริมนิดนึงในสำหรับเดือนนี้โปรโมชั่นของเรากำลังช่วงนี้นะเกี่ยวกับข้าราชการตอนนี้มีโปรดีๆมาข้าราชการนะคะเดือนจะออกรถเดือนนี้ จะออกรถเดือนเนี้ย เพียงแค่คุณลูกค้ามีแผนว่าจะซื้อรถ ก็นำบัตรข้าราชการมา
จริงๆแล้วบัตรข้าราชการนี่ต้องเป็นแบบตาครุฑเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ไม่ค่ะจะเป็นบัตรข้าราชการหรือไม่ก็ออกเป็นหนังสือรับรองว่าเราทำงานอยู่ในข้าราชการเป็นหน่วยงานตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาเท่านั้นแหละ
อืม
ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มไปในรุ่นต่างๆไม่ได้ทุกรุ่นนะไม่ได้ทุกรุ่นเหมือนรอบที่แล้วแต่ว่ารอบนี้เราก็มีให้แต่เหมือนวันนี้เลยที่เราเอา Xpander มา
เออใช่ถ้าสมมุติว่าอ่ะพี่สนใจ Xpander เนี่ย เราได้ส่วนลดเท่าไหร่คะวันนี้
ส่วนลด
ภายในเดือนนี้นะ
อ่ะภายในเดือนนี้เลยวันนี้เลยเราเปิดไปเลยเต็มๆรวมบัตรข้าราชการด้วยเอาไปเลย30,000
ค่ะ โอ้30,000เลยเหรอ
อ่ะค่ะ 30,000 เฉพาะเดือนนี้นะเราใจปั้มแจกไปเลย
โหทำไมเยอะจัง อ่า
TST ใจปั้มยังไม่รวมกับของแถมนะ30,000ตรงเนี้ยประกันภัย
ว้าวของแถมต่างหากด้วย
ใช่ประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้แล้วก็ในส่วนของดอกเบี้ย
อือฮึ
ดอกเบี้ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะถูกมาก
ว้าวดอกเบี้ยเอาถามจริงๆเลยตอนเนี้ยอะไรถูกสุดคือแบบถ้าพี่จะออกรถ Xpander เนี่ยค่ะดอกเบี้ยเท่าไหร่
ถ้า ตอนนี้เลย 1.69 ถูกนะ
ตามเงื่อนไขเนาะ
ใช่ค่ะแต่ต้องตามเงื่อนไขนะถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าอยาก ได้รถจริงๆทักมาทัก inbox มาเลยทางเพจของเราเนี่ยทัก inbox มาได้เลย
งั้นตอนนี้ไปหนีเที่ยวกันดีกว่าปะ
เดี๋ยวขอตัวไปไหว้พระนิดนึงนะคะ
ไหว้พระ วันนี้นะคะเราต้องขอบคุณนะคะ ผู้ร่วมเดินทางของเรานะคะ Mitsubishi Xpander เย้
ที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับเราในวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถ7ที่นั่ง แบบพอดีพอดีขับรถขับในตัวเมืองของเราเนี่ยนะคะ ก็คือแนะนำตัวนี้เลย Mitsubishi Xpander นะคะ
ค่ะ
สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจของเราได้เลยนะคะ TST Mitsu นะคะ TST Mitsu ค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอตัว กลับโชว์รูมก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็ใช้เวลาไปค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวจะโดนเจ้านายว่าเอา
ค่ะ หอยเหยไม่ได้กินแล้วค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อย น้องก็พาอีปี้มาเที่ยวตรงนี้อีปี้ก็สบายใจแล้ว
อีปี้ต้องปิกเหรอเนอะ
ใช่วันนี้เราก็
เจอกัน EP หน้าเนอะ
จะลาแล้วเนาะ
ลานะเจ้า